นมผึ้ง Royal Jelly ยี่ห้อนี้นะคะ Healthy Care นะคะ เขาอยู่ในระดับเกรดปานกลางถึงดี กินกาแฟผิดเวลา กินกาแฟผิดเวลา ไม่เป็นไรนะวันนี้ เพราะเราไม่ได้กินกาแฟตั้งแต่9โมงเช้า9โมงครึ่งเพราะพาแฟนไปหาหมอนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเป้ในช่อง Lifestyle Thai rang อีกแล้วนะคะ เอาละค่ะ มาวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่อยากจะบอกว่า <laughs> สินค้าที่เป้เอามาโชว์นี้นะคะ มันเป็นสินค้าที่นำเข้าจากออสเตรเลียแล้วก็เป็นอาหารเสริมนะคะ เป้ก็จะมาให้คำตอบจากก่อนหน้านั้นที่เป้ให้สรรพคุณไปแล้วนะคะว่า Propolis คืออะไร นมผึ้งคืออะไรนะคะ อันนี้เป้ก็ให้ความรู้ไปบ้างพอสมควรนะคะ แต่วันนี้เป้จะมาบอกว่า Propolis ราคาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เจลลี่นมผึ้ง Royal Jelly ของเราเนี่ยราคาเท่าไหร่เนาะ จากในราคาตลาดเมืองไทยที่เขาขายอยู่ตอนนี้ก็จะประมาณ 1,690 นะคะ เขานำเข้าจากออสเตรเลียเสียค่าส่ง เสียค่าทางไกลจากต่างประเทศการนำเข้านะคะ มันก็บวกเพิ่มไปหลายตลบเหมือนกัน ก็อันนี้ลูกค้าก็น่าจะเข้าใจนะคะ แต่วันนี้เป้มีสินค้าให้ทุกคนแล้วนะคะ Propolis กับนมผึ้ง Royal Jelly เท่านั้นนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้มากกว่านั้น ก็ให้ส่งรูปของอาหารเสริมมาให้เป้นะคะ ถ้าเป้สามารถหาได้ก็ทักมาหาเป้ได้เลยนะคะ นมผึ้ง Royal Jelly อันนี้เป้ขายอยู่ให้แล้วก็หิ้วไปให้แฟนหิ้วไปให้เพื่อนที่เมืองไทยนะคะ อันนี้เป้หิ้วอยู่ในราคา 1,690 นะคะ เราจะได้มานะคะ เราซื้อเป็นก้อนแต่เราขายเราขายปลีกเนาะ แล้วทีนี้ถ้าลูกค้าบอกว่าแพง แต่ว่านมผึ้งเป้ว่านมผึ้ง Nature King เนี่ย ก็อยู่ในราคานี้เหมือนกันนะคะ 1,690 หรือ 1,800 365 เม็ดกินได้ 1 ปีนะคะ นมผึ้ง Nature King จะมีส่วนผสมของนมผึ้งสดน้อยกว่ายี่ห้อนี้นะคะ นมผึ้งสดยี่ห้อนี้นมผึ้งสดที่เขาผสมในนี้นะคะ หรือว่า Fresh Royal Jelly นะคะเขาผสมอยู่ประมาณ 550 มิลลิกรัมนะคะ อันนี้เยอะกว่าแน่นอน เพราะฉะนั้นราคาไม่แตกต่างกันมาก แต่น้อยน้อยคนนักที่เขาจะนำเข้านะคะ ขายที่เมืองไทยนะคะ ก็หายากอยู่เหมือนกันเนาะ อย่างเป้ก็หิ้วแล้วก็ pre-order อย่างเดียวเลยนะคะ ทุกคนถึงได้ราคานี้นะคะ 1,690 ส่วน อันนี้ 1,000 มิลลิกรัมนะคะ 1,000 มิลลิกรัมค่ะ เท่าที่เป้ศึกษามาเป้นมผึ้ง Royal Jelly ยี่ห้อนี้นะคะ Healthy Care นะคะ เขาอยู่ในระดับเกรดปานกลางถึงดีเลยนะคะ ในราคานี้ เพราะถ้าคุณอยากได้นมผึ้งสดในปริมาณที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นโอ้โห ลมแรงมากเลยนะคะ ปริมาณที่เพิ่มขึ้น คุณก็จะได้ราคาที่แพงขึ้นไปเรื่อยๆ ตามๆกันไปนะคะ ก็สังเกตได้ว่า ถ้าสลาก ในขวดแต่ละสลากนะคะ เขาจะมีเขียนบอกไว้ว่า นี่เขาจะเขียนว่า Royal Jelly Fresh นะคะ 550 กรัมนะคะ แล้วก็อื่นๆอีกส่วนผสม นะคะ เขาจะบอกชัดเจนในนี้ เพราะฉะนั้น 1,690 ไม่แพงนะคะ แต่ถ้าทักมาหาเป้ก็ได้นะคะ เป้มีพร้อมส่งนะคะ อันนี้ผ่านไปแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ ถ้าใครยัง ไม่รู้ว่า อันนี้คืออะไรโอ้ยเดี๋ยวเป้ไปเอาน้ำมากินด้วยดีกว่า แป๊บหนึ่งนะคะ เป้ยังไม่ได้กิน เป้กะว่าเป้จะมากิน ในช่วงทำวิดีโอ <laughs> เดี๋ยวมานะคะ แป๊บหนึ่ง ตัวยุ่งดูสิ <laughs> แม่จะทำงานทำการ มาค่ะ มาค่ะ ตัวนี้ Propolis นะคะ ใครที่เป็นสิวอักเสบนะคะ รอยดำรอยแดงนะคะ จากการอักเสบของสิวนะคะ Propolis ตัวนี้ช่วยได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็น น้ำลายผึ้งที่คอยซ่อมแซมรังผึ้งที่เสียนะคะ เอาไว้คือเวลาที่รังผึ้งมันจะรั่วนะคะ แล้วทีนี้ถ้ารังผึ้งตรงไหนมันรั่วนะคะ ตัวผึ้งงานเนี่ยเขาก็จะไปซ่อมแซมโดยการใช้น้ำลาย พ่นซ่อมแซมเพื่อไม่ให้รังรั่วนะคะ แล้วก็สมานแผลได้ดีด้วยนะคะ ในการสมานแผล เพราะฉะนั้นเหมาะกับคนที่เป็นสิวสิวอักเสบ คนที่เป็นสิววัยรุ่นเนี่ยที่เป็นสิวอักเสบเนี่ยกินได้นะคะ เป้จะมีวิธีการกินให้ทุกคน เป้จะมีบอกวิธีการกินให้ทุกคนเมื่อในคลิปที่แล้วนะคะ ก็เข้าไปดูได้เลยว่า ในคลิปของเป้เดี๋ยวเป้จะขึ้นให้นะคะ ว่า วิธีการกิน Propolis แล้วก็นมผึ้ง Royal Jelly นะคะ นมผึ้ง Royal Jelly เนี่ย ก็ง่ายๆค่ะ ทานพร้อมอาหาร แต่อันเนี้ยสำหรับคนที่ไม่เป็นอะไรเลย คนที่ต้องการ เสริมสร้างบำรุงร่างกาย ก็จะมีวิธีกินอีกแบบหนึ่งถ้าใครเป็นสิวก็จะมีวิธีกินอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเข้าไปดูในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ของเป้ได้เลยนะคะ มา เดี๋ยววันนี้เป้จะกิน เป้ก็กินไปแล้วนะคะ กินได้1ปี365 เม็ดแต่ อันนี้มี200แคปซูลนะคะ มี200แคปซูล นะคะ กินวันละเม็ด คนที่ไม่เป็นอะไรเลยกินวันละเม็ด คนที่เป็นสิวสิวอักเสบนะคะ ก็กินได้ แต่ถ้าใครจะเข้าไปดูวิธีการกินก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ อ่ะ อย่าให้โดนแสงเยอะนะคะ เพราะเขาจะเปลี่ยนสีขึ้นมาทันทีนะคะ อันนี้นมผึ้งของเป้เขาก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า แต่ว่าก็ยังกินได้นะคะ อย่าให้เขาโดนลมโดนอากาศมากเกินไปนะคะ แต่ไปทำข้างนอกก็ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> มันก็ยังกินได้อยู่เหมือนกัน แต่ถ้าอยากจะคงสภาพ สีของเม็ดนมผึ้งให้มันเป็นสีอย่างนี้อยู่นะคะ ก็เก็บในที่มืดนิดนึง แต่ ไม่ต้องเย็นนะคะ เก็บในอุณหภูมิบ้าน แต่อยู่ในที่มืดนะคะ แป้ก็กินพร้อมกันได้เลย ใครที่เป็นภูมิแพ้นะแก้ภูมิแพ้ได้ด้วยนะคะ หมายถึงป้องกันนะคะ ไอตัว Propolis ตัวนี้นะคะ Propolis ตัวนี้สรรพคุณเยอะมาก เหมาะสำหรับวัยรุ่นที่เป็นสิวกันมากเลยค่ะตอนนี้ ถ้าใครที่เป็นสิวสิวเห่อสิวอักเสบกินได้เลยนะคะ แนะนำตัวนี้นะคะ Propolis นะคะ ราคาอยู่ที่990 บาทนะคะ พร้อมส่งนะคะ ราคาทุกอย่างที่เป้บอกมาเนี้ย คือราคาพร้อมส่งนะคะ ไม่ต้องเสียค่าส่ง ในเมืองไทยนะคะ ราคา 990 พร้อมส่งนะคะ อันนี้ Royal Jelly 1,690 พร้อมส่งนะคะ ก็หิ้วให้กับเพื่อน เป้หิ้วให้กับเพื่อนหลายคนแล้วเหมือนกัน ตั้งแต่เป้มาอยู่ออสเตรเลียนะคะ เขาบอกกินดีผิวดีขึ้นก็ตรงไอ้ตัวนมผึ้งนี่แหละค่ะ ก็มีนะคะ แล้วทีนี้ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ทักมาหาเป้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเป้จะลงชื่อเพจ แล้วก็ สรรพคุณของนมผึ้ง Royal Jelly หรือว่า Propolis นะคะ ลงไว้ ที่เพจของเป้นะคะ ใครเข้าไปดูเพจเป้ก็เข้าไปดูได้เลย ไปขายทุกอย่าง ขายทุกอย่างค่ะ <laughs> สากกระเบือยันเรือรบนะคะ ลูกค้าสนใจตัวไหนก็คือว่าก๊อปรูปแล้วก็ส่งรูปมาหา ส่งรูปมาให้เป้ แล้วก็เดี๋ยวเป้ก็จะเช็คราคาให้นะคะ เพราะราคามันมีขึ้นมีลงสำหรับตัวเป้เอง เป้จะคงมาตรฐานในการขายค่ะ ไม่มีการขึ้นไม่มีการลง ราคานี้มาตรฐานนะคะ ก็ 1,690 ก็ทักมานะคะ ถ้าใครหาซื้อไม่ได้ แต่ถ้าใครหาซื้อได้ถูกกว่าก็โอเคนะคะ แต่ที่แน่ๆเป้เห็นเขาขายอยู่ประมาณเนี้ยแหละค่ะ ประมาณ 1,600 1,700 1,800 ประมาณนี้นะคะ ในออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใครสนใจก็ทักเป้มาได้เลยนะคะ ส่วน อาหารเสริมทั่วไป นะคะ ที่ใครสนใจก็ ทักมาหาเป้เลยนะคะ ใครสนใจประเภทไหนนะคะ แต่หลักๆเลยเป้คือเป้ขาย2ตัวนี้เท่านั้น แต่ถ้าใครได้ อยากได้อาหารเสริมนอกจากนี้นะคะ เดี๋ยวเป้ก็ จะหามาให้นะคะ ก็จะทยอยเพิ่มสินค้าไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเป้ยังไม่ได้มีการส่งออก เอ้ยเพราะว่าเป้ยังไม่ได้มีการนำนะคะ เป้รับหิ้ว pre-order นะคะ ส่วนถ้าลูกค้าคนไหนไม่ pre-order เป้ก็มีพร้อมส่งนะคะ พร้อมส่งนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ที่ข้างล่างเดี๋ยวเป้จะให้ไลน์ให้ ID Line แล้วก็ให้เพจ Facebook ไว้เผื่อทุกคนจะเข้าไปดูนะคะ ส่วนใหญ่เป้จะ ขายจิปาถะขายไปหมดทุกอย่างขอให้ได้เงินนะคะ เอาละค่ะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมดูใต้แคปชั่นเป้นะคะ ว่าสามารถ add เป้ได้ที่ไหนเนาะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ